สวัสดีค่ะ วันนี้มาออกรถกับ MS นะคะ วันนี้ได้โปรออกรถใช้เงิน 3 บาท ทางเต็นท์ให้โปรมี ทางเต็นท์ผ่อนให้ 3 เดือน ได้รับเงินฟรี 30,000 บาทนะคะ แล้วก็พนักงานน่ารัก แล้วก็เซลล์น่ารักมากๆค่ะ ไม่ว่าจะปรึกษายังไง เคสเป็นยังไง เซลล์ดันให้หมด ส่วนตัวทำงานมาแค่ 7 เดือน เงินเดือน 11,000 บาท เซลล์ก็ดันให้ค่ะ พี่ๆเซลล์น่ารักทุกคน แนะนำให้ใครที่กำลังคิดว่าอยากจะออกรถหรือดูรถบ้านมือสอง แนะนำเป็นเต็นท์นี้เลย MS นะคะขอบคุณค่ะ